เรามีความเชื่อกันว่าเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคเป็นสัตว์กึ่งเทพ มีอิทธิฤทธิ์มีศักดานุภาพ สามารถเนรมิตร่างกายเป็นมนุษย์ชายและหญิงได้ ทั้งยังมีความเชื่อว่าพญานาคนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งสายน้ำ เป็นผู้พิทักษ์รักษาและเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ในด้านการสร้างความสามัคคี ความปรองดอง สงบสุข และมีความสันติสุขในสังคมด้วย วันนี้พี่นิตตี้จะพาพี่ๆน้องๆไปตามรอยนาคากันที่วัดศรีดาราม ซึ่งมีรูปปั้นพ่อปู่พญานาคศรีสุทโธยาวมากค่ะ พาด ระหว่าง กลางน้ำเนี่ยจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งเลยทีเดียว พอเห็นรูปในคืนนั้นนะ ในหมู่บ้านเนี่ยมี เพื่อนบอกกล่าวว่าเนี่ยให้ไปวัดนี้สิ วัดนี้สวย ก็เลยพอเห็นรูปปุ๊บเฮ้ยอยากไปว่ะ โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร พอนึกอยากไปก็ไปเลยค่ะ แต่ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน พอมาถึงวัดแล้วมันอัศจรรย์ ใจยิ่งนัก เพราะว่าเรามาเจอวัดที่มีชื่อว่า วัดศรีดาราม แดนพุทธพรหมปัญโญ พร้อมทั้งมีบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิไว้ด้วยนะคะ ตั้งไว้ในบริเวณที่เราเนี่ยเข้าไปกราบสักการะขอพรด้วยค่ะ พี่นิตตี้ก็เลยได้กราบขอพรพระมหาจักรพรรดิพร้อมทั้งน้อมฝากกระแสบุญไว้กับบารมีรวมหลวงปู่ทวด บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด บารมีรวมของพระมหาจักรพรรดิทุกรูปลักษณ์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน และฝากไว้กับพระพุทธรูปทุกรูปลักษณ์ที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ด้วยค่ะ มาชมบรรยากาศแล้วก็ฟังประวัติคร่าวๆกันค่ะ ใครมีโอกาสมาเที่ยวที่อุดรธานีก็แวะมา ชมความสวยงามของ แดนพุทธพรหมปัญโญได้เลยค่ะ อยู่ที่วัดศรีดาราม ตำบลนาชุมแสง อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่ง ในส่วนของประวัติตรงนี้พญานาคเนี่ย ท่านพ่อปู่พญานาคศรีสุทโธ ท่านก็จะมี พระชายาเนี่ย ถึง7พระองค์เลยนะคะ แล้วก็พอเราเดินเลยจากตรงสถานที่ที่เราสักการะครั้งแรกเนี่ยจะเป็นพระมหาจักรพรรดิเข้าไป ก็จะเข้าไปอีกข้างในเนี่ยก็จะมี เป็นที่เราสามารถจะไปขอพรจาก พ่อปู่ศรีสุโธได้ค่ะ ในนั้นก็จะมีเป็นบ้านของพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็เป็นบ้านของภรรยาของท่าน แล้วก็เป็นของ แม่นางตะเคียนด้วยค่ะ หากว่าใครอยากจะมีโชคลาภก็เข้าไปขอพรได้นะคะ เพราะว่าประวัติตรงนี้เนี่ย พระชายาทั้ง7พระองค์ของท่านเนี่ย ของพ่อปู่ศรีสุทโธเนี่ยชื่อว่าเจ้าย่าศรีปทุมมา เจ้าย่าศรีรัตนะ เจ้าย่าประไพศรี เจ้าย่ากนกกร เจ้าย่าพรธิดา เจ้าย่ารจนา และ เจ้าย่าสร้อยศรีสุราจันทร์ พระนางสร้อยศรีสุราจันทร์หรือคนทั่วๆไปหลายคนเนี่ยเอ่ยพระนามท่านเพี้ยนไปว่าศรีสุดาจันทร์ พระนางเป็นที่ไว้วาง พระราชหฤทัยของเจ้าฟ้าหญิง พระองค์เจ้าศรีปทุมมานาคินี ซึ่งพระองค์ทรงเป็นมเหสีเอกขององค์สมเด็จเจ้าพระยานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวา สำหรับพระนางสร้อยศรีสุราจันทร์นี้ พระองค์ทรงโปรดงานเย็บปักถักร้อย ประดิษฐ์ประดอยการทำฉลององค์ถวายสมเด็จเจ้าพระยานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวา ที่เราเรียกท่านว่าพ่อปู่ศรีสุทโธนั่นแหละ ที่ว่านางสนมนาคีขึ้นมาบนโลกมนุษย์ มายืม เฟื่อม ที่ใช้สำหรับทอผ้าจากชาวบ้านเนี่ย แล้วก็ในการทำบายศรี ส่วนเจ้าฟ้าหญิงพระองค์เจ้าศรีปทุมมา นาคินี พระองค์ไม่ค่อยได้ทรงงานอะไรมากนักนะคะ เพราะว่าพระนางชอบการบำเพ็ญภาวนา มีน้ำพระทัยที่งดงาม พระนางมีพระกิริยาที่สวยงดงาม สมดังมเหสีขององค์ราชาผู้เป็นใหญ่ใต้บาดาลที่มีบริวารมากมายเลยค่ะ นี่เป็นเพียงประวัติคร่าวๆค่ะ ที่ได้รับรู้มานะคะ หากว่าท่านอยากจะ มาสักการะมาขอพรจาก ท่านพ่อปู่ศรีสุทโธมาตามรอยนาคาที่นี่และมาขอพรจากองค์พระมหาจักรพรรดิ แดนพรหมปัญโญที่นี่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ ท่านก็มาเยี่ยมชมได้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ